การเลิกครั้งนี้มันกระทบไปถึงครอบครัวเราที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
หลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วยแล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะอย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยัง support เราเหมือนเดิม
ยืนยันว่าผู้ใหญ่ก็คือเข้าใจดี
ใช่ทั้งสองครอบครัวเข้าใจใช
ทั้งสองครอบครัว
อย่างเมื่อกี้ที่เขาถามว่าคนทั้งประเทศเชียร์เราเราช็อกกับเรื่องเราเกิดขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ว่าพี่ขอโทษนะเลิกกันที่ยังรักเฟิร์นรู้สึกยังไง
่ รู้สึกยังไงเฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหนมันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาได้ไกล
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดา
เฟิร์นจัดการกับความรู้สึกตัวเองในช่วงที่ข่าวหลายๆอย่างถาโถมเข้ามา
มันหนักไหมสำหรับตัวเราเองมัน
ประเด็น เรื่อง
เยอะไปหมด
เรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะ อาจจะมีเรื่องแบบ สุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกันความรักแล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง
อย่างคำที่เราโพสต์ว่าแหลกสลาย มันสื่อถึงเท่ากับ
เท่ากับตอนนั้นมีเฟิร์นเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องทิชาค่ะกับทางช่องวันซึ่งอันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกัน อาจจะแบบสถานการณ์เนาะเฟิร์นเข้าใจจังหวะมัน
แต่ละคนเป็นห่วงเพราะว่าคำนี้เหมือน